Recruiting and Selecting Leaders for Innovation: How to Find the Right การสรรหาและการคัดเลือกผู้นำที่มีประสิทธิภาพนั้น เป็นสิ่งที่ท้าทายองค์การธุรกิจเป็นอย่างมาก เนื่องจากทุกวันนี้สภาพแวดล้อมภายนอกต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเศรษฐกิจที่องค์การต้องติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะสร้างนวัตกรรมในการสรรหาและคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสม ในการที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้นำต่อไปในอนาคต เหตุผลที่องค์การธุรกิจจะต้องทำการสรรหาและคัดเลือกผู้นำอย่างมีประสิทธิภาพนั้น เพื่อให้องค์การได้บุคคลที่มีความสามารถในด้านความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานด้านการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้ผู้นำเหล่านี้ได้รู้จักสรรหา คัดเลือก และบริหารจัดการดูแลบุคลากรในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านการให้ค่าตอบแทนและสวัสดิการ ดังนั้น การสรรหาและการคัดเลือกผู้นำนวัตกรรม คือการคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากผู้นำคนปัจจุบัน เพื่อให้การพัฒนาขององค์การเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการสรรหาและการคัดเลือกผู้นำนวัตกรรมนั้น จึงเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการบุคลากรในองค์การ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้องค์การสามารถเติบโตและคงอยู่ได้ในภาคอุตสาหกรรมหรือส่วนตลาดต่อไป ดังนั้น ความสามารถของผู้นำนวัตกรรม จึงมีความสำคัญในการสร้างความแตกต่างให้กับองค์การธุรกิจเป็นอย่างมาก Importance of Innovative Organizational Leaders เนื่องจากยุคสมัยนี้การแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นไปอย่างรุนแรง ฉะนั้นผู้นำนวัตกรรมจึงเข้ามามีบทบาทในการที่จะสามารถเข้าถึงทุกแผนกทุกฝ่ายในองค์การ จึงเป็นผลให้ผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรมนุษย์ จะต้องรับผิดชอบในการรับสมัครและคัดเลือกบุคคลเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยองค์การจะต้องสร้างแรงจูงใจและสร้างบรรยากาศให้กับผู้สมัคร เพื่อให้การทำงานกับบุคคลอื่นในองค์การเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่ผู้นำจะต้องปฏิบัติคือ การสร้างความเชื่อมั่นหรือเพิ่มประสิทธิภาพของตนเอง โดยช่วยเป็นแรงสนับสนุนผลักดันให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ทำงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพจากการฝึกอบรมและพัฒนา สร้างมุมมองที่ดีเพื่อไม่ให้เกิดการลาออกจากงาน ให้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผู้นำจะต้องให้ความยืดหยุ่นและให้กำลังใจเพื่อสร้างนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชา สามารถเผชิญหน้ากับวิกฤตและมุ่งมั่นสร้างความเติบโตให้กับองค์การ จากความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายนอกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือปัญหาของการว่างงาน ดังนั้นผู้นำนวัตกรรมจะต้องให้กำลังใจและผ่อนปรนกับพนักงานที่ประสบปัญหาจากการทำงาน หรือการลดลงของงาน การมีส่วนร่วมเพื่อให้องค์การยังอยู่ในการแข่งขันต่อไป Recruiting Innovative Leaders.
การแนะนำเพื่อน Peer Referrals เป็นวิธีการสรรหาอ้างอิงผู้นำระดับกลางถึงระดับสูง ทำให้บุคคลเหล่านี้มีความรู้ทักษะของความเป็นผู้นำและความเหมาะสมกับแผนกหรือฝ่ายงาน โดยดูจากประวัติการให้คำรับรองของผู้นำข้างต้น ซึ่งก็ทำให้ลดความเสี่ยงและข้อผิดพลาดที่มักเกิดจากความแตกต่างของนวัตกรรมองค์การ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้สมัครที่เข้ามาจะต้องผ่านขั้นตอนของการคัดเลือกก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขามีความเหมาะสมเพียงพอสำหรับบทบาทผู้นำองค์การ สื่อเครือข่ายสังคมและเว็บไซต์ Social Networking and Websites ใช้เครือข่ายทางสังคมที่มีอยู่ของพนักงานในปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้น มองหาประสบการณ์สำคัญด้วยนวัตกรรมในองค์การที่คล้ายกับเรา อ้างอิงจากภายในองค์การ เจาะเว็บไซต์เครือข่ายสังคม โดยผู้เชี่ยวชาญที่เป็นพนักงานขององค์การระดับสูงด้านทรัพยากรมนุษย์ และนายหน้าได้รับผิดชอบในการระบุตัวผู้นำขององค์การที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในองค์การ โดยเลือกบุคคลที่คล้ายคลึงกับผู้นำในปัจจุบันขององค์การ เพื่อที่จะเข้ารับตำแหน่งต่อไป มีการสื่อสารกับพนักงานในองค์การว่า ผู้สมัครที่เข้าไปทำงานเป็นอย่างไร เหมาะสมหรือไม่ Behavioral and Psychological Assessment ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทรัพยากรมนุษย์นั้น มีเครื่องมือสำหรับในการระบุและคัดเลือกผู้นำ นั่นคือผู้ที่ให้การสนับสนุนในด้านการสร้างนวัตกรรม แต่มีเครื่องมือบางส่วนเท่านั้น ที่เหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรมนุษย์นำมาใช้ในการประเมินพฤติกรรม ตัวอย่างเช่น การใช้หลักจิตวิทยาเพื่อประเมินพฤติกรรม วิธีที่ 1 Innovation Potential Indicator or IPI ที่นำมาใช้ในการประเมินขีดความสามารถของบุคคลนั้นๆ ส่วนการประเมินผลการคัดเลือกอื่นๆ รวมไปถึงการวัดจากบุคลิกภาพ แรงจูงใจ ประสบการณ์ ประวัติส่วนบุคคล และการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ วิธีที่ 2 การทดสอบ Situational Judgment Test or SJTs เป็นการใช้ข้อมูลประวัติบุคคล โดยจะประเมินผลให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งจะทดสอบรูปแบบการเขียน คำพูด มีการตั้งคำถามให้กับผู้สมัครตอบ ปัจจุบันนี้สามารถส่งต่อทางวิดีโอ หรือภาพจำลอง ทำให้ต้นทุนในการทดสอบเพิ่มสูงขึ้นไปพร้อมๆกับความสามารถรอบด้าน และข้อเรียกร้องจากผู้สมัคร การประเมินผลตามพฤติกรรม โดยใช้หลักการจำลองสถานการณ์ วิธีที่ 1 การทำแบบทดสอบ In-Basket Exercises เป็นการอภิปรายกลุ่ม การทำงานเป็นทีม วิธีที่ 2 การจำลองจากการนำเสนอผลงาน Mock Presentations ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความสามารถในการเป็นผู้นำ และประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อทำการระบุถึงผู้นำที่มีแนวโน้มจะเกิดความก้าวหน้า และส่งเสริมด้านนวัตกรรม Person Organization Fit Assessment ใช้ในการประเมินผล PO Fit คือการเลือกบุคคลที่เหมาะกับองค์การ เพื่อช่วยในการหาผู้นำที่มีแนวโน้มที่เหมาะสำหรับวัฒนธรรมองค์การธุรกิจ และผู้ที่มีความสามารถจะนำองค์การไปสู่ความสำเร็จ ผ่านการใช้นวัตกรรมในการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวหน้า โดยเมื่อ PO Fit ถูกนำมาใช้ในองค์การ ถือว่าเป็นการสร้างความสอดคล้องกันระหว่างค่านิยมบุคคล ค่านิยมองค์การ และ PO Fit ยังมีความเกี่ยวข้องอย่างมากในเรื่องความพึงพอใจของพนักงาน และข้อผูกพันต่อองค์การ Behavioral Based Interviews เราสามารถใช้การสัมภาษณ์รากฐานพฤติกรรม เพื่อกำหนดทักษะความสามารถในการเป็นผู้นำของผู้สมัคร ในสถานการณ์ที่มีมาก่อนตามรากฐานการทำงาน ในตำแหน่งที่ผ่านๆมาของผู้สมัคร หรือความสามารถในการสร้างสรรค์นวัตกรรมของพวกเขาในสถานการณ์ที่ผ่านมา นี่คือเครื่องมือคัดเลือกที่มีความเชี่ยวชาญสำหรับผู้สมัครในตำแหน่งที่หลากหลาย เพราะเราสามารถตั้งคำถามที่เฉพาะเจาะจงความสามารถสำหรับงานนั้นได้ Succession Planning การที่องค์การได้นำผู้คนใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในองค์การ โดยผู้นำเหล่านี้จะได้รับการขัดเกลาจากผู้นำคนปัจจุบัน เพื่อให้พร้อมต่อการเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้นำต่อไป และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแนวทางดังต่อไปนี้ แนวทางที่ 1 ใช้โปรแกรมการให้คำปรึกษาเพื่อให้บุคลากรรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับองค์การของผู้นำ เพื่อให้พวกเขาสามารถพูดคุยประสบการณ์ และความคิด และการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ให้คำปรึกษา แนวทางที่ 2 แยกโครงการที่สำคัญให้ชัดเจน โดยแบ่งเป็นส่วนๆ เพื่อให้สามารถมอบหมายงานให้กับผู้บริหารระดับล่างสำหรับการพัฒนา ในขณะที่ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้บริหารระดับสูง แนวทางที่ 3 อนุญาตให้มีบุคลากรที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำคนปัจจุบัน ได้มีบทบาทเข้ามาเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการอภิปราย วางแผนทางยุทธศาสตร์ หรือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหรือความคิดริเริ่มสำคัญ